จอร์จอินดี้สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทานอาหารที่แดง แหนมเนืองอ่ะเราเห็นป้ายที่จอดรถรถเต็มเลยฮะวันนี้วันอาทิตย์ ก็ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ ถือว่าร้านนี้จะเป็นร้านคอนเทนต์เอ่อร้านดังของจังหวัดหนองคายนะฮะแดงแหนมเนือง นี่ ที่จอดรถเต็มแล้วครับ โอเคเราจะอามีที่จอดไหมเนาะ นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่น้องๆนะครับ ที่ดู ออกแล้วหนึ่งคัน เดี๋ยวเราถอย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  คันรถออกเราเข้า ถือว่า โอเคอยู่โอเคนะถ้า เพื่อนๆมาทานข้าวที่แดงแหนมเนือง มุมจอดรถอ่ะ เราก็จอดรถเรียบร้อยแล้วเราก็เดินไปที่ร้านนะครับ ติดกับแม่น้ำโขงนะฮะอ่ะ เราก็จะเยอะแสดงว่าคนเยอะ อ๋อนี่มุมจอดมอเตอร์ไซค์เอ๊ะ อ่ะรถเลี้ยวก่อน นี่มุมจอดมอเตอร์ไซค์ โอเค อ่ะ คนเยอะอ่ะฮะโอ้ บรรยากาศ แดงแหนมเนืองรับสมัคร คนงานนี่เรา ถือว่าคนเยอะมากนะฮะ บรรยากาศ เข้ามาในตู้ วันนี้เรามาแดงแหนมเนืองครั้งที่นี่ผักอะไรครับเนี่ย
สลัดค่ะ
ผักสลัด
สลัดสดๆจากสวนเลย
โอ้จากสวนเลย โอ้โหสดๆเลย พนักงานเตรียม ผัก โอ้นี่มุมเตรียมผัก โอเคเดี๋ยวเราไปด้านหน้า นี่ของฝาก ของฝาก อืม นี่ของฝากใครซื้อกลับบ้านเดี๋ยว นี่ เสิร์ฟส่งลูกค้า โอเคนี่ก็เป็นมุม เป็นกล่องสั่งเป็นกล่องนะ เซ็ตกล่องหน้าตา หน้าตา โอเคนี่มุมเคาน์เตอร์ โอเคเดี๋ยวเรา เดินทางเท้าทางเท้าทางเข้า คนเยอะมาก อยู่ข้างนอก คนเยอะมาก โอ้ โอเคมากับน้องผู้ชายเมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าน้องก็นั่งอยู่ตรงไหน โอเค โอเคอ่านี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอเค โอ้ โอเคคนเยอะมาก สุดริมฝั่งโขงที่เมืองหนองคายเด้อค่ะ โอเคเราพาเพื่อนชมบรรยากาศ นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแดงแหนมเนืองคนเยอะมากมีห้องแอร์ นะครับ มีห้องแอร์ห้อง ข้างนอกอ่ะเราเราได้มุมแล้ว เราได้มุมแล้ว โอเคนะฮะ ถือว่าคนเยอะมาก เอาพี่สั่งเลยสั่งเลย เดี๋ยวขอ
พี่สั่งออเดอร์หน่อยพี่
โอเค คนเยอะมากร้านอาหารแดงแหนมเนือง น้องคะเอ่อเมนูปะสั่งเมนู
ค่ะเดี๋ยวเราสักครู่
รอสักครู่ ชุด แหนมเนืองชุดใหญ่เนาะโอเคโอเค
ใหญ่หนึ่งนะคะค่ะ
อ้าว ชุดไหนครับพี่อ่าชุดนี้
ไม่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  เปิดเปิดไม่ยังพี่ใช่
เอาตัวนี้ใช่ไหม ชุดที่หนึ่งชุดที่สอง
ค่ะ
อ่าเปิดแล้วครับพี่โอเค อร่อยทั้งนั้นเลยอะไรนะไส้อั่วอยู่ตรงไหน
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม เอาชุดนี้นะฮะโอเค โอเคเราก็เปิดเรื่อยๆเอาที่เราชอบเนาะ มาที่นี่มันต้องแหนมอยู่แล้วขึ้นชื่อ นะ
เอาเป็นคอหมูย่างหนึ่งนะคะ
โอเค
เครื่องดื่มลูกค้ารับเป็นน้ำอะไรคะ
เออน้ำเปล่าครับน้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำแข็งนะคะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวขอทวนรายการอาหารนะคะของลูกค้าจะมีชุดใหญ่ที่
อ้าว รางวัลที่หนึ่งอยู่เนี่ย
กุ้งพันอ้อยหนึ่งแล้วก็คอหมูย่างนะคะ
อ้าวอุดหนุนใบเดียวใบเดียว
มีข้าวเหนียวไหมครับ
ใบใบเดียว
ไม่มีค่ะเดี๋ยวรบกวนรอประมาณสิบถึงสิบห้านาทีนะคะ
ใบเดียวเจ้าดึงมาเลย ใบเดียวเจ้าดึงมาเลยอ้าวอุดหนุนเอ่อ เอ่อ พี่เขาหน่อยดีพอดีอ่ะเราก็อุดหนุนเอ่อคนทำมาหากินนะครับ ขายได้กี่ใบแล้วเนี่ย โอ้ยขายทั้งวันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่แดงแหนมเนืองนะครับป๋าจอร์จอินดี้ โอ้นี่ล่องมารถรถวิ่งได้ด้วย แล้วเราให้เพื่อนๆดูบรรยากาศร้านอาหารแดงแหนมเนือง คนเยอะมากวันนี้ เดี๋ยวถือว่า ใหญ่อลังการนะฮะ โอเค แล้วเราขอเดินพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศข้างนอก โอเค นี่ฝั่ง เพื่อนบ้านฝั่งไทยลาว บรรยากาศ โอเค นี่บรรยากาศ เราอยู่ที่ร้านแดงแหนมเนืองนะฮะจังหวัดหนองคาย คือเป็นร้านที่ขึ้นชื่อร้านดังของจังหวัดถือว่า ทุกคนมาต้องมาที่นี่ นี่สตอรี่ของแดงแหนมเนือง โอ้โห ถือว่า เป็น ร้านที่ดังเก่าแก่นะฮะวันนี้เขาขยายสาขาเยอะอยู่นะ โอ้สตอรี่เขา โอเคนี่ โอเคเราก็ให้เพื่อนๆเห็นสุดริมฝั่งโขง ที่เมืองหนองคายเด้อค่ะ โอเคเราเดี๋ยวมาดูเมนูอาหารมาแล้ว เมนูอาหารมาแล้ว อ่ะ เมนูอาหารมาแล้วเหรอ คอหมูย่าง จานนี้คอหมูย่าง ตัวนี้แหนมแหนม แหนมต้องไม่พลาดมาร้านเขาตัวนี้เรียกอะไรลูก เรียกอะไรตัวนี้ แหนม แหนมกันเนาะโอ้ยเซ็ตเซ็ตผักเขาจัดได้สวยนะฮะ โอ้ผักคนละเซ็ต นี่เป็นอะไรนะเมื่อกี้กุ้งจานอ้อยเนาะ กุ้งจานอ้อย กุ้งจานอ้อย โอเคอ่ะ บรรยากาศเราถือว่าเรามาครบแล้วนะฮะอยู่ที่แดนแหนมเนืองนะฮะนั่งทานอยู่ที่ริมโขง วันนี้กับข้าวมื้อเที่ยง นะฮะ